สวัสดี วันนี้ครัวน้าเงาะจะมาทำหมูพวงแดดเดียว เรามาดูกันหั่นหมู เราก็จะตัดตัดเป็นชิ้นแบบนี้ก่อนแล้วค่อยๆมาซอยเป็น เป็นชิ้นยาวๆค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนในการโขลกรากผักชีพริกไทยกระเทียมเข้ารวมกัน แล้วก็เพื่อที่จะไปหมักหมู เดี๋ยวเรามาทำโขลกกัน เราก็โขลกสามเกลอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงกันค่ะ เดี๋ยวเราใส่สามเกลอ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บประมาณสองช้อนนะคะ เนี่ยประมาณสองช้อน สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวประมาณสองช้อน แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ประมาณสองช้อน แล้วก็ ซอสปรุงรสก็ประมาณสองช้อน แล้วก็ น้าเงาะจะใช้น้ำมันพืชนะคะ วันนี้หาน้ำมันงาไม่ได้ ปกติใส่น้ำมันงา ก็ประมาณสองช้อน แล้วเสร็จแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้น้องง้อใช้หมูโลนึงนะคะ ก็สูตรก็อยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว ก็ลองเอามือแตะๆชิมดู ถ้าใครชอบแบบรสเข้มข้นกว่าน้องง้อก็ไม่ว่ากัน ก็แล้วแต่ คนที่คนไหนชอบ รสเข้มข้นกว่านี้ก็เพิ่มได้ลดได้ แล้วเรามาดูกันว่าเรา วิธีร้อยร้อยยังไง แล้วก็ พวงหนึ่งแล้วก็จะเสียบประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นนะคะ อ๋อ นึกว่าลืมบอกไปว่าปลายตอกต้อง ต้องตัดให้แหลมนะคะ ถ้าตัดไม่แหลมแล้วมันจะทื่อ แล้วก็จะเป็นอะไรที่ว่า
เสียบยาก
เสียบยาก โอ้ ยาวไปหน่อย โทษที แล้วแต่ความชอบนะคะ ใคร ใครสั้นใครยาวก็แล้วแต่ความชอบค่ะ อ่า พวงนี้ได้ห้าชิ้น แล้วเราก็ มัดอย่างนี้นะคะ เนี่ยวิธีการตากก็จะตากในลักษณะนี้ค่ะ ก็การตากก็จะแล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะคะ แต่ละง้อจะตากวิธีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจาก ตากเสร็จประมาณหนึ่งแดดเดียวประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ แดดจัดๆก็แค่นี้แหละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง โอเค ตอนนี้เราก็ไปตากหมูได้มาประมาณหนึ่งแดด ประมาณสี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงแล้วค่ะ แล้วเรามาดูวิธีการทอดกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็วางหมูทอดหมูไปแบบนี้นะคะ วางในลักษณะแบบนี้ โอ้ น้องง้อลืมบอกไปว่าตั้งไฟให้ร้อน พอกระทะร้อนแล้วก็หรี่ไฟกลางๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราคอยกลับไปกลับมานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้น้าเงาะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทริปหน้าทำอะไรอร่อยๆให้ชมอีกค่ะ